สวัสดีค่ะ งานลอยกระทงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการเปิด ให้ลอยกระทง ประมาณหนึ่งทุ่มค่ะ ท่านทูตก็จะมาเปิดงาน ลอยกระทงในปีนี้อากาศหนาวเย็นมาก ทำท่าสั่นค่ะ แต่ความจริงแล้วข้างในอุ่นเลยนะคะ วันนี้ตั้งใจเป็นพิเศษก็คือจะมาดูรำนะคะ เพราะปกติแล้วก็จะมาตอนช่วงเปิดก็รำที่ว่าหลายๆคณะเขาได้รำกันไปแล้ว แต่วันนี้มาเต็มๆเลยค่ะ ได้ทุกคณะ และเดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะไปเดินดูร้านค้านะคะ ว่ามีร้านอะไรยังไงบ้าง ตามมากันเลยค่ะ คนมาลอยกันบ้างแล้วนะคะ สวยงามแรกเลยนะคะ ตรงนี้ เป็นของแห้งน้ำพริก
การแสดงทีม
เป็นปลา เยอะเลยค่ะ โอ้ย น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้อร่อยค่ะ เจ้านี้เคยซื้อบ่อยเมื่อก่อนที่วัด ลูกชิ้นยักษ์ค่ะ ของกินเยอะจริงๆ ขอบคุณค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยวเราดูกันให้จบเลยนะคะ ทีเดียวไปเลย ขนม ของพี่สำราญ คนนี้เนี่ยไปทุกที่ค่ะ นี่เป็น พระพร แต่วันนี้ของขายเยอะมาก วันนี้ของขายเยอะเลยอ่ะ <laughs> มีหลายประเภทมาก หอยคะน้า อันนี้เป็นร้านของ กุ้ง ผักและผลไม้ ส้มตำส้มตำ ได้ทานไปแล้วจานหนึ่งอร่อยมากพี่ติ๊กซื้อให้ โอ้ยน่ากินมาก เนี่ยคือส่วนหนึ่งในผลงานเจ็ดสิบสองลูก
จะหมดแล้ว ไลฟ์สดไลฟ์สด
ช่วงนี้ครับเดี๋ยวตอนนี้
มาเลยค่ะส้มตำอร่อยอร่อย จ้าไม่รู้มัน ส้มตำอร่อยอร่อยมาเลยค่ะ แม่ลูกค้าลูกค้าค่ะ
ผู้ผู้บริการผู้แนะนำ
วิไลมาเด้อยังไม่ได้แท็กเอาแท็กเอาเด้อ
อร่อย อร่อย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้ยนี่คณะคณะส้มตำเหรอ สวยงาม
ทานก๋วยเตี๋ยวยัง
<laughs> ยัง
อย่ามองนะคอยลวกตับ แล้วก็ไปให้ฝรั่งกินฝรั่ง เดี๋ยวฝรั่งกินแล้วฝรั่งกินตับ
ใส่เสื้อสวยจัง
เมื่อไหร่บอกหนูนะเดี๋ยวหนูทำให้
อ๋อค่ะ อีกสักพักหนึ่ง
ไปซื้อตะปูมากินกันลาบ Zo met Lafka.
โอ้
Je bent Thailand geweest? You, you, you know. Ja, ja, ja. Heel klein beetje, omdat het heet is. Heel klein beetje.
อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย แผนกเครื่องดื่ม น้องเหล่าน้องเหล่า โอ้ยพริกเยอะเลย พริกกะเหรี่ยงแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด เม็ดเดียวอยู่ <laughs> สำหรับคนที่ไม่ชอบเผ็ดที่สงสัย ครึ่งเม็ดพอไหม <laughs> อันนี้เป็นร้านของเขยลาว โอ้ดอกแครดอกแคร
เอาอะไรบ้างกันจับคู่กันได้นะ อันนี้กับอันนี้ อันนี้